เช่นคุณภูมิธรรมจำได้ไหมสัก2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมเป็นผู้ตั้งกระทู้ถามคุณภูมิธรรมนะคะเรื่องของการติดตามตัวจำเลยในฐานะที่คุณโรมเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะคะก็
ครับ
คำตอบที่ได้รับไม่อาจจะเรียกว่าคำตอบได้กลายเป็นการ ไพล่ไปพูดว่าคุณโรมไม่มีวุฒิภาวะ
อย่าโจมตีการเมือง
ใช้อารมณ์เอาเป็นเรื่องมาโจมตีกันแต่สารัตถะที่เราต้องการจริงๆไม่มีมาจากคุณภูมิธรรมเลย
อืม ครับ
พุทธิฉันขออนุญาตพูดตรงๆว่าสุดท้ายกลายเป็นการเบี่ยงประเด็นไปโจมตีสไตล์การอภิปรายของคุณรังสิมันซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วคุณรังสิมันเขาเป็นคนอภิปรายแบบเรียกอะไรมี emotional ใช่ไหมคะมีความแบบว่ามีสีสันอะไรแบบนี้
ครับ
ก็ ไม่ได้อะไรจากการตั้งกระทู้สดถามคุณภูมิธรรมในครั้งนั้นนะคะการเคลื่อนไหวของคุณภูมิธรรมอีกครั้งก็คือตอนที่ออกมาโชว์จดหมายลาออกของคุณพิศาลในวันที่15ตุลาคมที่จำเลยก็ไม่ไปตามนัดเป็นครั้งที่2นะคะซึ่งวันนั้นดิฉันต้องยอมรับว่าดิฉันตกใจมากที่คุณภูมิธรรมออกมา
ครับ
ชูจดหมายด้วยสีหน้าโล่งอกแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากว่าเหมือนกับหมดภาระแล้วสำหรับพรรคเพื่อไทย
อืม อืมไม่เกี่ยว กับฉันแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วซึ่งดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้ดิฉันต้องตั้งคำถามจริงๆว่า
ครับ
รัฐบาลเชื่อแบบนี้จริงๆหรือว่า เมื่อคุณพิศาลไม่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยก็ถือว่ารัฐบาลไม่มีพันธะผูกพันอะไรอีกในการตามตัวจำเลยมาไม่นับว่าจำเลยไม่ได้มีคุณพิศาลอยู่คนเดียวถูกไหมคะคือตกลงรัฐบาลไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลเลยใช่ไหมในการที่จะ คลี่คลายประวัติศาสตร์บาดแผลตรงนี้ในการที่จะจัดการคือ อันนี้ที่ฉันพูดแบบเลวร้ายที่สุดนะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะก็ไม่เป็นไร ต่อให้สุดท้ายไม่ได้ตัวจำเลยมานะ
ครับ
ซึ่งถ้าได้มามันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะแต่นี้เราพูดในฐานะที่อีก4วันจะหมดอายุความแล้วเราก็ไม่เห็นวี่แววอะนะ คืออย่างต่ำสุดๆเลยนะ รัฐบาลช่วยแสดงให้เห็นได้ไหมว่าพยายาม
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลยอะ
อืม
คือยังไม่เห็นเลยว่าคุณพยายาม คุณแบบ ทำเหมือนว่าพยายามก็ได้อะ
อาๆ ๆ <chuckles> หนักไปอีกนะ
ก็ยังไม่ทำ
ทำเหมือนว่าพยายาม
ดิฉันเริ่มตกต่ำลงไปเรื่อยๆคือดิฉันเริ่มมีความคาดหวังต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ
บาร์เริ่มต่ำลงครับ อา
ว่า คุณแค่ทำให้เห็นสักนิดว่าคุณพยายามอ่ะ
ครับ
คุณยังไม่ทำเลยอ่ะคุณภูมิธรรมแบบโล่งอกที่คุณพิศาลลาออกแล้วแล้วก็จบแล้วสำหรับพรรคเพื่อไทย คุณวิสุทธิ์ ไชยณรุณ
ครับ
ประธานวิปรัฐบาลก็พูดในลักษณะเดียวกันบอกว่าคุณพิศาลลาออกแล้วถือว่าจบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอีกต่อไปแล้วพูดแบบนี้เลยนะคะมาที่คุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารบอกว่าก็ให้ดำเนินการไปกระบวนคุณพิศาลลาออกแล้วนี่คะก็คือน่าจะรับบรีฟมาแบบนี้จากคุณภูมิธรรมนะคะแล้วก็บอกว่าใช้คำนี้ที่ฉันจำได้เลยบอกว่าไม่อยากให้เรื่องมันยุ่งยากไปมากไม่อยากให้เรื่องมันยากไปมากกว่านี้
อืม อืม อืม
คำถามดิฉันคือไม่อยากให้เรื่องยากไปมากกว่านี้สำหรับคุณพิศาลเหรอคะ หรือว่าสำหรับอะไร คือเรื่องมันยากมากอยู่แล้วค่ะสำหรับญาติของผู้เสียชีวิตของผู้ที่พิการของผู้ที่สูญเสียนะคะ มันยากมากอยู่แล้วค่ะเราเห็นอยู่แล้วว่ามันแทบจะไม่มีทางตามตัวจำเลยกลับมาได้ทัน คำถามก็คือนายกแพทองธารพูดว่า ก็คือให้ปฏิบัติหน้าที่กันไปแบบนี้ไม่อยากให้ยากไปมากกว่านี้คืออะไรนะคะดิฉันตีความได้อย่างเดียวว่าคือ เดี๋ยวมันจะยุ่งยากสำหรับจำเลยเหรอคะที่หลบหนีหรือว่ายังไงนะคะดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ต้องเรียกว่ารัฐบาลพลิกโอกาสเป็นวิกฤตอย่างแท้จริง ถามว่าทำไมถึงพลิกโอกาสเป็นวิกฤตจริงๆเนี่ยคือโอกาสที่ดีที่สุด คุณยอมรับก่อนอันดับแรกคุณยอมรับก่อนว่าคดีตากใบรวมถึงกรือเซะนะคะซึ่งเกิดขึ้นในปีเดียวกันปี 2547 นะคะ
ครับ
เป็นบาดแผลใหญ่ของคุณทักษิณในสมัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
คุณทักษิณนี่มีเรื่องที่คนชมเยอะถูกไหมคะ30 บาทเอ่ยกองทุนหมู่บ้านเอ่ยอะไรต่อมีอะไรปฏิรูประบบราชการเอ่ยแต่ต้องยอมรับว่าเรื่องที่ถูกวิจารณ์เนี่ยนอกจากเรื่องกรณีทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยก็คือเรื่องการบริหารสถานการณ์ชายแดนใต้ถูกไหมคะเรื่องกรือเซะเรื่องตากใบ เรื่องการบอกว่าโจรกระจอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะนั่นคือ บาดแผลในสมัยคุณทักษิณ
ครับ
มันเป็นเรื่องบังเอิญทางประวัติศาสตร์ที่ 20 ปีผ่านไปนายกรัฐมนตรีเป็นลูกสาวของทักษิณคือคุณแพทองธารชินวัตรนี่คือโอกาสนะคะที่คุณแพทองธารเนี่ยจะได้คลี่คลายปมความขัดแย้งที่เกิดจากในสมัยคุณทักษิณ
ครับ
โดยการคุณยิ่งลักษณ์ทำมาได้ดีละตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เริ่มการเจรจาจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากและดิฉันชื่นชมรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มากเลยนะคะในการทำเรื่องนี้
ครับ
ถ้ามันจะจบในรัฐบาลคุณแพทองธารนี่มันคือ happy ending ที่สุดแล้วก็คือการเจรจาเดินหน้าต่อไม่ต้องสำเร็จก็ได้เอาเป็นว่ามันได้เดินหน้าต่อเพราะว่าการเจรจามันใช้เวลานานอยู่แล้วนะคะขอแค่ว่าให้มันเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นมีการอำนวยความยุติธรรมนำจำเลยเข้าสู่กระบวนการดิฉันไม่ได้หมายความว่าคุณพิศาลต้องติดคุกหรือใครต้องติดคุก
ครับ แต่เข้าสู่กระบวนการก่อน
แต่เข้าสู่กระบวนการสุดท้ายศาลจะตัดสินยังไงเป็นเรื่องของศาลดิฉันไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วนะคะศาลจะบอกว่าผิดจะไม่ผิดจะรอลงอาญาหรือไม่เป็นเรื่องของศาลแต่อย่างน้อยที่สุด
ครับ
ให้จำเลยได้เข้าสู่กระบวนการให้ประชาชนได้เห็นว่ารัฐบาลมีความพยายามในการคลี่คลายความขัดแย้งจบ
ครับ
happy ending คุณแพทองธารแถลงขอโทษผู้เสียหายอีกสักครั้งหนึ่งบอกว่า เรื่องที่ผ่านมาดิฉันแก้ไขไม่ได้มันเป็นเรื่องในอดีตแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในอนาคตภายใต้รัฐบาลของดิฉันดิฉันจะทำเต็มที่เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องชายแดนใต้
ทำเต็มที่แล้ว นี่คือขั้นพื้นฐานที่สุด
นี่มันก็คือ
อา
จบสวยงามคุณแพทองธารจะได้เครดิตดีมากในเรื่องนี้แต่คุณกำลังทำให้โอกาสเนี่ยพลิกกลายเป็นวิกฤต
ครับ
โดยการทำแบบที่ทำอยู่ในปัจจุบันก็คือเรื่องส่วนตัวของคุณพิศาลค่ะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลปล่อยให้ตำรวจทำงานไปค่ะปล่อยให้ศาลทำงานไปดิฉันไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องยากไปกว่าเดิม คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีออกมาพูดว่าเรื่องแบบนี้เอามาโจมตีกันทางการเมืองมันมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นเป็นเรื่องกระทบความมั่นคงแต่ก็พูดคลุมๆพูดคลุมๆเครือๆไม่รู้ว่าไอ้ที่มันจะไปกระทบความมั่นคงมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับการที่
ครับ ครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตจะมาเรียกร้องเอาความเป็นธรรมในวันนี้ไม่ได้ คุณบอกว่า มีกลุ่มติดอาวุธใช่ดิฉันก็บอกว่ามีกลุ่มติดอาวุธดิฉันก็ยังพูดอยู่เลยไงว่าถ้าคุณปล่อยคดีหมดอายุความเนี่ยกลุ่มติดอาวุธจะฉวยโอกาสเอาเรื่องนี้ไปก่อเหตุซ้ำก่อเหตุเพิ่ม เราทราบกันดีมีกลุ่มติดอาวุธ
ครับ
กลุ่มติดอาวุธ ใช้เหตุผลเหล่านี้ในการชักจูงคนไปเข้าร่วมกระบวนการใช้เหตุผลเหล่านี้ในการสร้างความชอบธรรมในการก่อเหตุถูกต้องไหมคะว่าก็นี่ไงรัฐบาลทำแบบนี้ นี้มาลายูแบบนี้ทำให้พวกเราต้องลุกขึ้นสู้นี่คือข้ออ้างที่เขาใช้ เพราะฉะนั้นพูดในแบบภาพใหญ่ ถ้าคุณจะยุติความขัดแย้งทำลายความชอบธรรมของกระบวนการติดอาวุธนะคะแล้วทำให้ประชาชนหันมาเชื่อใจรัฐบาลอีกครั้งแล้วเชื่อว่าอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลนั้นดีที่สุดเนี่ยคุณก็ต้องทำโดยการทำให้เขาเห็นว่าคุณอำนวยความยุติธรรมให้เขาได้จริง
ถ้าสมมติผมมองลบไปขนาด ที่จะเกิดขึ้นในใกล้ๆนี้คือคดีหมดอายุความนั่นแหละนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าใครหลากหลายคนก็มองแบบนี้ว่ามันคงหมดอายุความลง ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอยู่ก็จะไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นจะเกิดอะไรขึ้นหลังจาก วันที่ 25 ในทุกๆมุมมองของคุณช่อ
ก็คือเหตุผลที่กมธ.ต้องเรียก เชิญคุณภูมิธรรมเชิญเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็แม่ทัพภาค 4มาหารือข้อแรก
ครับ
ความรุนแรงเกิดแน่นอน จริงๆตอนนี้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอันเป็นเหตุไม่ใช่แค่เรื่องตากใบอย่างเดียวเป็นเหตุมาจากการเจรจาสันติภาพที่ค้างเติ่ง
ครับ
พอคุณเอา BRN เข้าสู่กระบวนการเจรจาแล้วแต่มันค้างเติ่งมันไม่รู้ไปต่อยังไงเนี่ยมันทำให้เกิดความตึงเครียดในสถานการณ์
ครับ
แล้วก็พอมันตึงเครียดมากๆเข้าเนี่ยก็เกิดการก่อเหตุเพื่อเรียกว่าอะไรกระตุ้นสถานการณ์ใช่ไหมคะบวกกับเรื่องครบรอบ 20 ปีตากใบด้วยมันทำให้ความรุนแรงในพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วหลังจาก 25 ตุลาคมเราก็คาดหมายได้เลยว่าจะตึงเครียดขึ้นจะรุนแรงขึ้นจะมีการก่อเหตุเพิ่มขึ้นข้อที่ 1ข้อที่2ดิฉันคิดว่า
ครับ
ญาติพี่น้องประชาชนในชายแดนใต้เนี่ยก็จะ น่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างในภาคประชาชนเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องขบวนการติดอาวุธเนาะแต่ว่าในภาคประชาชนเองประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่เขาก็เป็นพลเมืองไทยคนหนึ่งเนี่ยดิฉันคิดว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะเราไม่รู้ว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนแต่ว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนมากจริงๆนะเรื่องตากใบอ่ะเพราะมันเป็นการตายที่ดิฉันพูดแบบใช้คำ
ครับ
ตรงๆหน่อยก็คือมันตายอนาถอ่ะ มันตายแบบทำเหมือนเขาไม่ใช่คนอ่ะขนเข้าไปเหมือนเป็นปศุสัตว์อ่ะนึกออกไหมคะแล้วก็ผ่านไป2วันถึงให้พ่อแม่เขาไปรับศพซึ่งขัดหลักศาสนาด้วยเพราะว่าต้องทำภายใน24ชั่วโมงสำหรับชาวมุสลิมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจคนเยอะนะคะเมื่อคดีหมดอายุความลงก็คงจะต้องมีความเคลื่อนไหวในภาคประชาสังคมภาคมวลชนอยู่พอสมควรนะคะเรื่องที่3ดิฉันคิดว่า จากที่ได้คุยกับผู้ประสานงานผู้อำนวยความสะดวกการเจรจาของมาเลเซียนะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้รัฐบาลไทยต้องตอบคำถามเยอะในเวทีระหว่างประเทศนะคะโดยเฉพาะเมื่อไทยเนี่ยเพิ่งจะได้ที่นั่งใน UNHRC ก็คือคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะท่านทูตศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วเพิ่งรับตำแหน่ง
ครับ
ซึ่งในหนึ่งในแมนเดตของการเป็น คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเนี่ยก็คือคุณต้องเคารพใน กฎ เกณฑ์ด้านสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด
ครับ
พูดง่ายๆคือคุณไปนั่งเก้าอี้เขาคุณก็ต้องทำตัวเป็นแม่แบบใช่ไหมไม่ใช่คุณไปตรวจเพราะว่า UNHRC เนี่ยเขาต้องตรวจสอบประเทศสมาชิก UN ทั่วโลกไงเพราะฉะนั้นคุณซึ่งนั่งอยู่ในเก้าอี้นี้เนี่ย คุณก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างไม่งั้นคุณจะไปไล่ตรวจสอบคนอื่นนะไปทวงคนอื่นว่าคนนั้นคนนี้ประเทศนี้ทำผิดประเทศนั้นทำผิดอ่ะ
จะไปพูดถึงประเทศอื่นเขาได้ยังไง <chuckles> ครับ
มันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองเนี่ยก็ต้องรักษาระเบียบกติกาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดนะคะก็ดิฉันคิดว่าลำบากเป็นเรื่องลำบากแล้วคุณแพทองธารเองเนี่ยดูเหมือนกับจะมี passion หรือมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องการต่างประเทศพอสมควรเห็นได้จากเวทีทั้ง อาเซียนที่เพิ่งจบไปเวทีก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ตะวันออกกลางเนี่ยก็ดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจในด้านการมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศดิฉันคิดว่าเนี่ยจะเป็นความท้าทายสำคัญมากที่คุณแพทองธารต้องตอบนะกับกรณีตากใบเพราะว่าไม่ใช่แค่กลุ่มประเทศ OIC หรือว่าองค์การความร่วมมืออิสลามเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมถึงเวที UN เวทีใหญ่ที่สุดของโลกด้วยนะคะว่าทุกครั้งที่เราไปUPR Universal Periodic Review เนี่ยที่ต้องไปรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
ครับ
ให้ UN ฟังเนี่ย มันมีอยู่แค่2เรื่องเท่านั้นแหละที่เราโดนถามก็คือเรื่อง112กับเรื่องตากไม่ใช่เรื่องตากใบอย่างเดียวคือเรื่องการละเมิดสิทธิในจังหวัดชายแดนใต้โดยรวมการอุ้มหายซ้อมทรมานต่างๆเนี่ยนะคะหรือการใช้อำนาจนอกกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่ในภาวะกฎอัยการศึกแบบนี้ก็ลำบากแล้วค่ะสำหรับรัฐบาลนะคะ
ครับ คุณช่อมองยังไงบางคน สะท้อนมุมมองว่าถ้าสมมติว่าหมดอายุความจริงๆอะนะฮะเขามองว่ากฎหมายพิเศษยังอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะแต่ว่า
เพิ่งต่อไป
เพิ่งต่อไปอีก
กฎหมายฉุกเฉินพรกฉุกเฉินเพิ่งต่อไปเมื่อวันอังคารที่แล้วนี้เอง
แต่กฎหมาย ที่ของรัฐไทยรู้สึกว่ามันไม่อำนวยความยุติธรรมให้กับพวกเขา มันจินตนาการได้ไหมว่าในอนาคตมันคนไม่ได้เชื่อแล้วสิ่งเนี้ยกฎหมายอะไรแบบเนี้ยครับ
อันนี้เราถอยออกมาจากเรื่องชายแดนใต้เรื่องตากใบนะดิฉันคิดว่าภาพรวมของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
และทำให้ดิฉันพูดอยู่เสมอว่าเวลาที่คุณสองมาตรฐานเวลาที่คุณใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือนิติสงครามนิติสงครามก็คือคุณใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือตามอำเภอใจ ใครที่เป็นมิตรกับคุณคุณก็เว้นไม่ทำใครที่เป็นศัตรูกับคุณต่อให้เขาไม่ผิดคุณก็เอาให้ผิดให้ได้เนี่ย
ครับ
สุดท้ายมันคือเรื่องเดียวกันหมดคุณใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทำลายศัตรูทางการเมืองหรือผู้ที่เห็นต่างจากอำนาจรัฐ โดยหารู้ไม่ว่ายิ่งคุณใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองมากเท่าไหร่สิ่งที่คุณกำลังทำลายไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่คู่แข่งทางการเมืองของคุณแต่คือตัวสถาบันที่ควบคุมกฎหมาย องค์กรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเสื่อมศรัทธาจากประชาชนเพิ่มขึ้นทุกวันเพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือนะคะและดิฉันเชื่อว่าตำรวจดิฉันเชื่อว่าอัยการดิฉันเชื่อว่าศาลเองก็ไม่ได้สบายใจในภาพรวมเขาก็เห็นอยู่ว่าองค์กรของเขามันถูกใช้เป็นเครื่องมือจริงๆแล้วเวลาที่โดนด่าใครโดนด่าเขาก็คือคนที่โดนด่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าอันตรายสูงสุดของนิติสงครามหรือการ ใช้กฎหมายแบบแหว่งแหว่งวิ่นวิ่นใช้กฎหมายแบบ 2-3 มาตรฐานเนี่ยก็คือ มันทำลายความเชื่อถือต่อ กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยทำลายความเชื่อถือต่อหลักนิติรัฐนิติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเมื่อสถาบันเหล่านี้เสื่อมศรัทธาที่ประชาชนมีให้เนี่ยบ้านเมืองจะอยู่อย่างไรดิฉันก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันบ้านเมืองจะอยู่อย่างไร
ครับครับเป็น question mark ไว้นะ ช่วงท้ายๆยังมีความหวังไหมอยากให้ปิดท้ายด้วยความหวังหน่อยว่ารัฐบาล4วันสุดท้ายอยากเห็นเขาทำอะไรเหรอยังมีความหวังอยู่ในใจลึกๆบ้างไหมว่ามันจะเกิดสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นอะครับ
เราโลกมืดกันมาตลอดทั้งรายการเราจะจบแบบโลกสว่าง
อืมใช่ๆๆๆนิดหนึ่งก็ได้
พูดอีกครั้ง
ครับ
คดีดิไอคอนเนี่ย ไม่ถึง24ชั่วโมงยังจับมาได้17คนจาก18คน เพราะฉะนั้นต่อให้เราเหลือเวลาแค่4วันถ้ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเนี่ย
ครับ
ทำได้ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทำได้ไม่มีอะไรเกินความสามารถอย่างที่บอกว่าจำเลย7คนเนี่ย
จับคนที่อยู่ในหมายจับออกมาได้ ครับ
ทุกคนเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บุคคลระดับนายพลทั้งหมดนะคะ บุคคลระดับอดีตผู้ว่านะคะบุคคลระดับอดีตปลัดกระทรวงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตามเอาง่ายๆอ่ะ
ครับ
คุณพิศาลส่งจดหมายลาออกมาเนี่ย จดหมายมาจากไหน
ส่งผ่านใคร
ส่งผ่านใคร
เออ
ถูกไหมคะ
ครับ
คือเรื่องแค่นี้ทำไมดิฉันต้องเป็นคนพูดนะทำไมตำรวจถึงไม่รู้เรื่องแบบนี้ตำรวจต้องรู้ดีกว่าดิฉันสิดิฉันเป็นใครเนี่ยถึงต้องมานั่งพูดว่าคุณมีวิธีการตามจับตัวคนร้ายยังไงเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้วนะคะผู้ที่หนีไปต่างประเทศก็ไม่ได้หนีไปประเทศลึกลับซับซ้อนอะไรหนีไปอังกฤษหนีไปญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ซึ่งตำรวจของทั้งสองประเทศก็มีความสามารถสูงอยู่แล้วในการติดตามนะคะเพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้มันอยู่ที่เจตจำนงทางการเมืองความมุ่งมั่นทางการเมืองของรัฐบาลที่จะไม่ปัดความรับผิดชอบด้วยคำพูดว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณพิศาลนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของจำเลยนี่เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไม่เกี่ยวกับฝ่ายบริหาร
ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติมันหมดจริงๆนะ สมมุติว่ามันหมดอายุความจริงแน่นอนกฎหมายไทยคงไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็อาจจะต้องจำหน่ายคดีไปหรืออะไรไปแต่ว่าในองค์กรระหว่างประเทศสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อีกไหมครับ
ต้องพูดก่อนว่าซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันพูดในกรรมาธิการกฎหมายด้วยตอนที่เรียกตำรวจอัยการกรมน.แม่ทัพภาคต่างๆมาคุยเนี่ยดิฉันพูดปิดท้ายนะก่อนที่จะจบการประชุมว่าดิฉันเชื่ออย่างมากที่สุดสุดจิตสุดใจว่านี่คือเรื่องภายในประเทศ
อา อือฮึ ครับ อืม ครับ
ไม่ควรที่จะ ต้องไปถึงกระบวนการระหว่างประเทศเลยนี่คือเรื่องภายในเราควรจัดการกันเองแต่เมื่อกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศมัน exhausted มันหมด
ครับ
ซึ่งมันกำลังจะหมดละอีก4วันมันกำลังจะหมดแล้วเนี่ย มันคงไม่เหลือทางอื่นอีกแล้วที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับผู้ที่สูญเสียนะคะ กระบวนการระหว่างประเทศที่ว่านี้มีอะไรบ้าง หลายคนพูดถึง ICC นะคะหรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศแต่สิ่งที่ท่านไม่ทราบก็คือ
ครับ
ใน กฎระเบียบของศาลอาญาระหว่างประเทศในแมนเดตของเขาเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ อา
ที่ให้อำนาจของรัฐบาลของประเทศที่มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
สามารถส่งเรื่องฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศได้
อืม
โดยมีข้อแม้อย่างเดียวก็คือว่า เรื่องที่เกิดขึ้นคดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องไม่เกิดขึ้นก่อนการจัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะว่ามันจะผิดขัดหลักสากลใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าสามารถฟ้องย้อนหลังได้ตราบใดที่มันเกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นก่อนตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะคดีที่
ครับ
เกิดเพราะว่าศาลอาญาระหว่างประเทศตั้งปี 2545 นะคะพอดีเลยค่ะคดีตากใบเกิดปี 2547 นะคะเหตุการณ์ 6 ตุลา 14 ตุลาเนี่ยขึ้นไม่ได้ละเพราะว่าเกิดก่อนมีศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะก็
ครับ ตากใบเกิดหลัง
ตากใบเกิดหลังเพราะฉะนั้นคดีตากใบเนี่ยเข้าข่ายก็คืออยู่ที่นายกรัฐมนตรีนะคะมีอำนาจที่จะยื่นเรื่องนี้ต่อศาลอาญาระหว่างประเทศให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นผู้ไต่สวน
ครับ
ซึ่งโดยเนื้อหาของคดีเนี่ยมันขึ้นได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงมีคนตาย 85 คนไม่ใช่คดีอาญาปกตินะคะก็คำถามก็คือขนาดแค่นี้นายกแพทองธารยังไม่ทำเลย
อืม อันนั้นจะทำเหรอ
และอันนั้นเขาจะทำหรอดิฉันก็ต้องบอกว่าเราก็ยังต้องมีความหวังต่อนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันถ้าความหวังนั้นหมดสิ้นลงนายกคนปัจจุบันไม่ทำดิฉันก็คาดหวังว่านายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนจะทำคนใหม่
ครับ คนใหม่ สมัยหน้า
ใช่ค่ะ
<chuckles> โอเควันนี้ครบถ้วนนะครับขอบพระคุณคุณช่อ พรรณิการ์ วานิชครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.